ก็คง
หอมหอม
ส่วน
น้องจะซ้อมไปนั่งหลับข้าง
เขา
เอาอะไรขึ้นไหมครับ
หลัง เสียงโอเคไหมคะ
ยอมรับความพ่ายแพ้
อยากได้อะไรเพิ่มไหม
เดี๋ยวดูดูฮุกครับ
กูจะไม่ถึงฮุกกันดิเวลาน้อย
ถึงเวลาที่เธอจะทิ้งกันใช่ไหม
เอาอีกแล้ว อินอีกแล้ว
วาระสุดท้าย
อินอีกแล้ว
ฉัน กลายเป็นแค่คน
โอ๊ย ไม่เป็นไรหรอก
เดียว รู้แล้วว่าฝืนยื้อเธอต่อไป
เฮ้ยใครตายเนี่ย
ไม่ได้ วาระสุดท้ายรักเธอเท่าไรไม่มีความ
อกหักโทษทีไหม
โอเคป่ะเสียงโอเคป่ะ
เพิ่งเลิกกับแฟน
สุดท้ายฉันได้แค่เจ็บ จะทางเดียว ประมาณนี้ดีกว่า
ประมาณนี้ประมาณนี้ บอกพี่ถึงด้วยประมาณนี้
โห
ได้ไหม
ไม่มา
เสียงไม่มา
ควร
ไม่ดีแล้วลูก
ควรจะ
อ้าวหมดเวลาแล้วครับ
ควร
เวลาร้องแล้วเอาจริงแล้วนะ
เข้าสนามรบจริง
ชีวิตจะได้มี
หาผัวใหม่
ประมาณนี้ครับ
หา
พักก่อนหยุด
เดี๋ยวน้องหัวเราะ <laughs> แบบ
พักให้ได้ถึงสิ้นปีนะไม่งั้นมึงต้องรีบมีหอม
พักก่อน เราจะหายเจ็บเมื่อเรามีผัวใหม่
พักก่อน ไม่ได้ไปก่อนพักต้องพักก่อนแนะนำ
ผัวใหม่ก็จะหามีซิกแพค
พักพัก
เป็นผู้หญิง
ผัวเบื่อเบื่อ
เป็นผู้หญิงอย่าหยุดพัก
โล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 
อย่าหยุดสวยแต่พักก่อนพักเพื่อนเพื่อน
แล้วก็อยู่ได้ไม่นาน
ต้องหาซิกแพคที่แน่นกว่าเดิม
แน่นเลยนะก็พักมั่งเถอะมึงอะ
โอ้ยุ้ยได้แล้วยุ้ยนอกรอบแล้วขายออกแล้วเห็นไหม
พี่หอมต้องหาที่แน่นกว่าเดิม
พักได้สักพักเดียวเอง
แฟนไม่มาเหรอ
พักก่อนพักก่อน พักเพิ่มราคานิดนึง
เฮ้ย
สามสิบวิ
อืมอย่าเยอะครับ
บอยบอยบอย
ทิ้งกันใช่ไหม
ได้กันหรอก
คนมา
ได้กัน คนข้างๆตายอ่ะทะเลาะกันทั้งวัน
มึงคู่ มึงอย่าร้องไห้นะ
ผีผลัก
จะดีเลย
น้องเขาร้องเพลงมึงอย่าร้องไห้ขึ้นมา
อ๋อ แนะนำให้ไปออกข้างนอกก่อน
ทำอะไรพี่หอม
สมาธิดีนะลูกไอ้นี้ไม่ปกติ
เออ
เตรียมตัวจ้า
เดี๋ยวบอกแม่มัน
ใส่อารมณ์เต็มที่
นะคะ